สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่อง YouTube กอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ การเดินทางใครเดินทางบ้างแล้วครับ หรือว่าใครยังไม่เริ่มเดินทาง หรือว่าใครกำลังเตรียมตัวนะฮะ เช็ครถเช็คลาเรียบร้อย อ่า เช็ค เช็คความพร้อมของคนด้วยนะครับ อ่า คนพร้อมกำลังใจพร้อม นะลิปโพเอ็มร้อยกระทิงแดง <laughs> แบรนด์สักขวด แล้วก็แม่บ้านที่นั่งอยู่เคียงข้างนะฮะ แม่บ้านนั่งเคียงข้างก็อย่าหลับนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้าหลับแล้วไม่รู้จะไปตื่นอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะผม คันนี้ก็เปลี่ยน อ่า ระบบน้ำหล่อเย็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ กำลังติดเครื่องวอร์มให้ระบบวาล์วน้ำเปิดแล้วก็หมุนเวียนนะครับ เปลี่ยนท่อน้ำที่เป็นโลหะ เปลี่ยนท่อน้ำที่เป็นเหล็กทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำที่เป็นยางทุกชิ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จก็ไม่ได้เดินทางไกลไปไหนครับ เพราะมันรั่วฮะ ลูกค้าบอกว่า แอร์ไม่เย็น อ่า แอร์ไม่เย็น น้ำหาย ก็เลย อ่า ขับรถมาให้ผมทำนะฮะ มาตอนเย็นก็เลยเสร็จดึกหน่อย ตอนนี้ก็ทำ เอ่อ มิซูไททัน อ่า มิซูไททันนี่ก็แอร์ไม่เย็นนะครับ อ่ะ ผมจะเล่า เล่า ขออนุญาตเจ้าของรถมิซูไททันนะครับ แกมาเล่าให้ผมฟังว่าแกไปทำแอร์มาหมื่นกว่าบาท นะ แล้วมันก็เย็นได้สักพัก แล้วมันก็ไม่เย็น พอมันไม่เย็นปุ๊บ ก็กลับไปที่ร้าน ร้านก็บอกว่าซีน่าคอมมันรั่ว แต่เจ้าของรถเนี่ยเอาคอมของเก่ามาให้ผมดูนะครับ ผมบอกว่าพี่รถพี่อ่ะ เพิ่งเท่าไหร่เองแสนนิดๆ มันไม่พังง่ายๆหรอก แกก็เลยเอาคอมเก่ามาให้ดู ผมมาเปิดดูไม่เห็นรั่วอะไรเลย ผมว่ามันเป็นน่าน่าจะเป็นตั้งแต่เขาเปลี่ยนแผงคอยเย็นอ่ะ ของเดิมแผงคอยเย็นรั่ว แล้วเขาเปลี่ยนเขาอาจจะไม่เปลี่ยนโอลิง หรือว่าเปลี่ยนไม่ครบ หรือว่าเปลี่ยนมันไซส์มันไม่ได้อ่ะ อ่า ก็เลย อ่า บอกว่าคอมอ่ะ ซีลมันรั่ว เจ้าของรถก็ไปซื้อคอมมาใหม่ หลายพันนะครับ เจ้าของรถไปซื้อคอมมาใหม่ ใส่ไปใช้ได้ไหมครับ ก็ไม่เย็นเหมือนเดิมนะครับ เติมน้ำยาเกินนะ และอีกอย่างคือไอ้ที่เกินน้ำยา น้ำยาที่มัน มัน อ่า มัน น้ำยามันไม่เกิน แต่เติมพอดีมันใช้ไม่ได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหม อ่า รอบแรกเปลี่ยนวาล์ว รอบแรกเปลี่ยนวาล์วนะครับ น่าจะเป็นวาล์วเทียมฮะ ทำงานไม่ได้ตามสเปคครับ พอเราเติมน้ำยาไปพอดีนี่ แอร์ไม่เย็นนะฮะ สู้แดดไม่ได้นะครับ พอเอาไปจอดกลางแดดไม่ไม่ตัดนะ คอมทำตลอดเวลา ก็เลยต้องมาปล่อยน้ำยาออก ปล่อยน้ำยาออกให้เหมือนกับว่าน้ำยาขาดโอ้โคตรเย็นเลย ก็สรุปแล้วก็เป็นที่วาล์วด้วยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าพี่พี่ตามหาวาล์วเดิมกลับมาได้ไหม <laughs> ลูกค้าบอกโอ้ยป่านนี้ย่อยสลายไปหมดแล้วมั้ง ก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรหรอกก็ใช้ไปงั้นแหละก็คือผมปล่อยน้ำยาออกมันก็เลยเย็นนะครับแล้วก็เอาไปจอดตากแดดมันก็เลยตัด นะมันก็เลยตัดตัดตามปกติเลย คอมก็เป็นคอมจริงนะครับคอมเดิมนี่ผมบอกให้ลูกค้าเก็บไว้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลย มันไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ ก็แค่คอแผงคอยเย็นรั่วนะครับ แต่คำทำไม่ครบเองนะครับ แผงคอยเย็นรั่วแล้วก็เปลี่ยนโอลิงไม่หมดนะมันเป็นแบบสองขยักอ่ะสองสามขยัก ทำแม่นี่ต้องละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ทำไม่ดีเขาก็ว่านะครับ เนี่ยครับผมทำนะ ลายเซ็นผมยังอยู่เลยเนี่ย ผมมีลงยันด้วย <laughs> แอร์ผมทุกคันนี่ผมลงยันไปหมดเลยนอกจากว่าผมพลาด <laughs> โอ้อะไร มันหลุดติดเหรอ อ๋อมันติด นี่ครับพี่ชายครับ ช่างเคาะมือหนึ่งอีกมือหนึ่งไม่รู้ไปไหน เพราะว่าแกเวลาแกเคาะแกก็ถือค้อนมือเดียวครับแกไม่ได้ถือสองมือช่างเคาะนะฮะมือหนึ่ง เวลาแกเคาะแกถือค้อนอันเดียวครับ <laughs> แกไม่ได้ถือสองอัน นอกจากว่าเป็นช่างเคาะมือสองใช่ไหมถ้าช่างเคาะมือสองถือค้อนสองอัน <laughs> ก็รอให้วาล์วน้ำเปิดนะฮะแล้วก็ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาเปลี่ยน น้ำยาใหม่มันต้องเล่นแบบนี้แหละครับ เหมือนเราเหมือนเราใช้น้ำมันเครื่องนะ เราใช้จนแบบน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้เปลี่ยนไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะ ไปฝัดชิ่งมันก็ไม่สะอาดหรอกครับ มันก็ต้องมาเปลี่ยนก่อนเวลาวิ่งสักห้าพันโลแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่วิ่งสักห้าพันโลแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ แล้วเดี๋ยวแหวนอ่าพวกแหวนอะไรที่มันติดเขม่าแล้วมันก็คลายตัวของมันเองนะครับ เขาเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฮะมันเป็นเรื่องจริงแต่ไม่มีใครก็เชื่อหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง มันต้องใช้เวลานะครับ อ่า คุณใช้เวลา ไม่ค่อยดูแลรถมาเป็นสิบสิบปีแต่คุณใช้เวลาในการบำรุงรักษารถ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้มันเร็วกว่าเดิมแค่ไม่กี่ครั้ง คุณคิดว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองนะฮะ เนี่ยนะผมเจอหลายคนแล้วนะครับถ่ายน้ำมันมีแต่เขม่านะครับเปิดฝาครอบวาล์วมาเน่ามาก เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูวีโก้ วีโก้ เจ็ดแสนกว่าโลนะครับ นี่ นี่ครับเจ็ดแสนกว่าโลนะครับ ของร้านยางทองนี่ร้านยางทองราชสีมาผมเป็น เอฟ ซี นะครับ ของเขาหกแสนกว่าโล ยังสวยๆนะฮะ แต่ของผมเจ็ดแสนกว่าโล สภาพห้องเครื่องเน่าๆเหมือนกันนะครับ แต่เครื่องกำลังอัดโคตรดีอ่ะ แต่คันนี้แค่หัวฉีดรั่ว เพราะอะไรนะครับ เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกเดือน <laughs> แป๊บเดียวหมื่นโลฮะ รถคันนี้วิ่งเยอะมาก เปลี่ยนไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำ เปลี่ยนประมาณ แปดพัน โลก็เปลี่ยน เนี่ยครับ เจ็ดแสนโลนะ เพราะว่าเรือนไม้เปิดไม่ได้แล้ว เรือนไม้ก็เดี้ยงไปแล้ว กระพริบกระพริบอย่างเงี้ยเรือนไม้มีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่วงเครื่องมันร้อนๆเนี่ย เรือนไม้มันจะปกติ เดี๋ยวผมจะเปิดเรือนไม้ให้ดูนะ รถคันนี้ใช้สมบุกสมบันมาก เครื่อง สามพัน นะ เนี่ยครับ นี่นะ เนี่ยครับ เป็นรถวิ่งอาหารปลานะ อาหารปลา หกแสนกว่าเกือบเจ็ดแสนหรือว่าเจ็ดแสนนี่แหละ นะ เนี่ยครับ ผมถึงได้บอกบางคันน่ะ รถแค่สองสามแสนดำปีเลยนะ เขาเมาเต็มเลยแต่คันนี้ดูเลย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ เรียกไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ การดูโลเอ่อดูแลรถเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ ผ้าเหลืองอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ผ้าเหลืองอันนี้พี่ถีเขาให้ผมมา ช่องแท็กซี่สไตล์นะครับ <laughs> ก็ให้ผมมา ตอนแรกเป็นผ้าขาวเลย ผ้าขาวหมดกลายเป็นผ้าเหลืองเลย นี่ครับ ก็เนี่ยฮะเป็นตัวอย่างนะครับ การดูแลรักษาเครื่องยนต์ เราไม่รู้หรอกครับว่าภายในเนี่ยจะเป็นอย่างไงนะฮะ ถ้า คันนี้ไม่อุด อี จี อาร์ ด้วยนะ เนี่ยคันนี้ไม่ได้อุด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ ของเดิมนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ ข้างในเนี่ยแทบจะไม่สกปรกเลยนะ อ่า เอาดิ เนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เจ็ดแสนโล ของจริงนะครับ ร้านยางทองก็เคย อ่า ร้านยางทอง นครราชสีมาก็เคยให้ดูไปทีแล้วผมก็เคยดูนะ หกแสนโล ยังสวยๆอยู่เลย คันนี้น่าจะเสร็จเจ็ดแสนโลแหละ ยังงี้อยู่เลยเนี่ย เครื่องยังไม่เคยทำเลยนะครับ อ่า น้ำมันเครื่องนะครับ <laughs> คาร์ตอน สิบสามสิบ เปลี่ยนประมาณแปดเก้าพันโลนะครับ เปลี่ยน นะฮะ เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องจริงฮะ กาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ ถ้าดูแลรถไม่ดี มันก็จะโทรมนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผลนะฮะ อ่า แล้วแต่คนใช้รถนะครับ คนใช้รถ คิดว่ามันไม่เป็นเรื่องสำคัญ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน อันนั้นมันเป็นเรื่องอนาคตนะฮะ พออนาคตเรามาเจอปุ๊บ มันจะเป็นงี้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ วิ่งเยอะไม่เยอะ ฝาครอบวาล์วร้าวหมดแล้ว เนี่ย เนี่ยของวีโก้ ร้าวหมดแล้วครับแตก ร้าวแตก ตามอายุฮะ หลายแสนโลนะนะครับคันนี้ แต่ข้างในครับนี่ ไง โอ้ สวยไม่มีเขม่า นี่ครับ เดี๋ยวรูปให้ดู เอ๊บ แงะแงะ แงะแงะ แงะ โอ้เนี่ย เนี่ยโอ้ ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะขูดขูดนี่ออกมาเป็นเม็ดเป็นก้อนเลย เนี่ยครับ แต่ฝาวาล์ว มันแตกเห็นไหม รถที่วิ่งหลายๆแสนโลเนี่ยครับมันแตกครับ รั่ว เห็นเน่าๆอย่างนี้นะภายนอกครับ แต่ไส้ในครับสะอาดมาก แต่มีปัญหาก็เรื่องหัวฉีดนะฮะเพราะว่าไปใช้ บี สิบ อยู่พักใหญ่ นะครับแล้วหัวฉีดรั่วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ มันดูแลรักษารถนะครับจะได้อยู่กันยาวๆนะคะ นึกถึงรถ นึกถึงเรานะครับเราก็อยากจะกินแต่ของดีๆนะฮะ นะเราอยากกินแต่ของดีๆนะครับ รถก็อยากจะใช้อะไรที่มัน สมเหตุสมผลแล้วก็ดีๆนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันไม่สำคัญอนาคตมันก็จะเสียตังค์เยอะนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมถึงปลายทางโดยปลอดภัยนะฮะ ขับรถระมัดระวังนะครับผมดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังนะฮะ ขอบคุณนะครับ กับช่อง YouTube กอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่างเก่งด้วยนะครับผม กับอู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะฮะศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปดครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ